อาฏานาฏิยปริตร ความเป็นมา อาฏานาฏิยปริตร นอบน้อมพุทธชนะมาร อาฏานาฏิยปริตรเป็นคาถาที่ท้าวมหาราชทั้งสี่ ของสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกาคือท้าวทัตตรส จอมคนธรรพ์ ท้าววิรุฬหก จอมกุมภัณฑ์ ท้าววิรูปักษ์จอมนาค และท้าวเวสสุวรรณจอมยักษ์ ผู้มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ได้ร่วมกันแต่งขึ้นด้วยหวังป้องปรามไม่ให้บริวารของตน ที่ไม่เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาไปรบกวนการปฏิบัติธรรม ของพระสงฆ์ ครั้นแต่งมนต์บทนี้เสร็จก็ประกาศแก่บริวารของตนว่า เวลาใดที่ได้ยินเสียงของผู้สวดสาธยายอาฏานาฏิยปริตรนี้ ให้ถือว่าผู้นั้นได้อยู่ในเขตรักษาของธรรม ห้ามพวกเจ้าเข้าไปทำอันตราย ใครไม่เชื่อฟังจะถูกลงโทษอย่างรุนแรง เพราะถือว่าได้ทำร้ายบุคคลผู้เลื่อมใสในพระรัตนตรัยเช่นกับเรา เมื่อเป่าประกาศแก่บริวารแล้ว ท้าวเธอทั้งสี่ก็มาเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ เพื่อถวายมนต์บทนี้ให้พระสงฆ์นำไปสวดสาธยาย พระพุทธองค์ทรงแจ้งให้พระสงฆ์ได้ทราบ และพระสงฆ์ได้นำไปสาธยาย จนเป็นที่นิยมและกลายเป็นตำนานสวดพานยักษ์ เพื่อกำจัดสิ่งชั่วร้ายในปัจจุบัน สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงบรรยาย อาฏานาฏิยปริตรสูตรไว้ว่า สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่บนภูเขาชื่อว่าคิชฌกูฏ ในกรุงราชคฤห์ ในครั้งนั้นท้าวมหาราชทั้งสี่ ผู้เป็นโลกบาลได้เข้าไปเฝ้าในเวลากลางวัน เมื่อปฐมยามล่วงไปแล้วพร้อมกับพวกเสนาทั้งหลาย ท้าวเวสสุวรรณมหาราชได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้า ว่าบรรดายักษ์ทั้งหลายที่เป็นพวกมีอำนาจมากก็มี มีอำนาจปานกลางก็มี มีอำนาจน้อยก็มี ไม่เลื่อมใสต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าก็มีอยู่ ที่เลื่อมใสต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าก็มีอยู่ ที่ไม่เลื่อมใสต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าก็เพราะโดยมากพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ทรงแสดงธรรมเพื่อให้เว้นจากปาณาติบาต ทรงแสดงธรรมเพื่อให้เว้นจากอทินนาทาน ทรงแสดงธรรมเพื่อให้เว้นจากกามมิจฉาจาร ทรงแสดงธรรมเพื่อให้เว้นจากมุสาวาท ทรงแสดงธรรมเพื่อให้เว้นจากน้ำเมาคือสุราเมรัย อันเป็นฐานแห่งความประมาท แต่ว่าพวกยักษ์โดยมากไม่เว้นจากปาณาติบาตเป็นต้น จึงไม่เป็นที่ชอบใจไม่เป็นที่พอใจของพวกยักษ์เหล่านั้น สาวกทั้งหลายของพระผู้มีพระภาคเจ้ามีอยู่ที่เข้าไปอยู่ในป่า และบรรดายักษ์ทั้งหลายที่มีปกติอยู่ในป่านั้น พวกที่ไม่เลื่อมใสในปาพจน์คือในพระธรรมวินัยหรือในพุทธศาสนาของพระผู้มีพระภาคเจ้านี้ก็มี ฉะนั้นก็ขอให้พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงอนุเคราะห์ ทรงรับฟังรักขาหรือว่ารักษา เครื่องรักษาหรือปริตรเครื่องป้องกันอันชื่อว่าอาตานาติยะ เพื่อความเลื่อมใสของบรรดายักษ์ทั้งหลายเหล่านั้น เพื่อคุ้มครองรักษา เพื่อความไม่ต้องถูกเบียดเบียน เพื่อความอยู่ผาสุกของภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกาทั้งหลายเหล่านี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงรับโดยอาการดุษฎีภาพคือนิ่ง ท้าวเวสสุวรรณมหาราช ครั้นทราบการรับของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว จึงได้กล่าวอาตานาติยรักขาหรืออาตานาติยปริตรนี้ในเวลานั้นว่า ความนอบน้อมแห่งข้าพเจ้าจงมีแด่พระวิปัสสีพุทธเจ้าผู้มีจักษุผู้มีสิริ ความนอบน้อมแห่งข้าพเจ้าจงมี แด่พระสิกขีพุทธเจ้าผู้มีปกติอนุเคราะห์แก่สัตว์ทั้งปวง ความนอบน้อมแห่งข้าพเจ้าจงมีแด่พระเวสสภูพุทธเจ้าผู้มีกิเลสอันล้างแล้วผู้มีตบะ ความนอบน้อมแห่งข้าพเจ้าจงมีแด่พระกกุสันทะพุทธเจ้าผู้ย่ำยีเสียซึ่งมารและเสนา ความนอบน้อมแห่งข้าพเจ้าจงมีแด่พระโกนาคมนะพุทธเจ้าผู้มีบาปอันลอยเสียแล้วผู้มีพรหมจรรย์อันอยู่จบแล้ว ความนอบน้อมแห่งข้าพเจ้าจงมีแด่พระกัสสปะพุทธเจ้า ผู้พ้นแล้วจากกิเลสทั้งปวง ความนอบน้อมแห่งข้าพเจ้าจงมีแด่พระ อังคีรสะพุทธเจ้าผู้เป็นโอรสแห่งศากยราชผู้มีสิริ พระพุทธเจ้าพระองค์ใดทรงแสดงแล้วซึ่งธรรมนี้เป็นเครื่องบรรเทาเสียซึ่งทุกข์ทั้งปวง อันหนึ่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่าใดก็ดีที่ดับกิเลสแล้วในโลก เห็นแจ้งธรรมตามเป็นจริง พระพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่านั้นเป็นผู้ไม่มีความส่อเสียด เป็นผู้ใหญ่ผู้มีความคั่นค้ามไปปราดแล้ว เทพยดาและมนุษย์ทั้งหลายนอบน้อมอยู่ ซึ่งพระพุทธเจ้าพระองค์ใด ผู้เป็นโคตมะโคตร ผู้เป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่เทพยดาและมนุษย์ทั้งหลาย ถึงพร้อมแล้วด้วยวิชาและจรณะ เป็นผู้ใหญ่ผู้มีความคั่นค้ามไปปราดแล้ว ข้าพเจ้าทั้งหลายขอนมัสการพระพุทธเจ้าพระองค์นั้น ผู้โคตมะโคตรผู้ถึงพร้อมแล้วด้วยวิชาและจรณะ พระพุทธเจ้าเหล่านี้ก็ดีเหล่าอื่นก็ดี หลายร้อยโกฏิพระพุทธเจ้าเหล่านั้นทั้งหมดเสมอกันไม่มีใครเหมือน ข้าพเจ้าขอวันทาพระบาทของพระพุทธเจ้าเหล่านั้นด้วยเสียงก้าว และขอวันทาพระพุทธเจ้าเหล่านั้นผู้เป็นบุรุษอันอุดม ผู้เป็นตถาคตด้วยวาจาและใจทีเดียว ในที่นอนด้วยในที่นั่งด้วยในที่ยืนด้วย แม้ในที่เดินด้วยในกาลทุกเมื่อ พระพุทธเจ้าผู้กระทำความระงับจงรักษาท่านด้วยสุขในกาลทุกเมื่อ ท่านผู้อันพระพุทธเจ้าเหล่านั้นรักษาแล้วจงเป็นผู้ระงับพ้นแล้วจากภัยทั้งปวง และพ้นแล้วจากโรคทั้งปวง เว้นแล้วจากความเดือดร้อนทั้งปวง ล่วงเสียซึ่งเวรทั้งปวง ท่านจงเป็นผู้ดับทุกข์ทั้งปวงด้วย ความจัญไรทั้งปวงจงเว้นไป โรคทั้งปวงจงชิบหายไป อันตรายจงอย่าได้มีแก่ท่าน ขอท่านจงเป็นผู้มีสุขมีอายุยืน ธรรมทั้งหลายสี่คืออายุวรรณะสุขะพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้อภิวาทกราบไหว้ต่อบุคคลควรอภิวาทกราบไหว้ เป็นปกติผู้อ่อนน้อมต่อบุคคลผู้เจริญเป็นนิจ บุพชนผู้ฉลาดจึงได้นำอาฏานาฏิยสูตรมาเป็นบทสวดเริ่มด้วยนมัสการพระพุทธเจ้าเจ็ดพระองค์ มีพระวิปัสสีพุทธเจ้าเป็นต้นซึ่งขึ้นว่าวิปัสสิสนมัตถุจักขุมันตัสสสิรีมโต และโดยมากนั้นการสวดมนต์ในพิธีต่างๆ ก็มักจะสวดไปจนถึงพระองค์ที่เจ็ดคือพระพุทธเจ้าผู้บรมศาสดาของเรา ทั้งหลายที่มีพระนามว่าพระโคดมสักยบุตรและลงด้วยคำว่าวิชาจรณสัมปันโน พุทธังวันทามิโคตมันติ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอนมัสการพระพุทธเจ้าพระองค์นั้น ผู้โคตมะโคตผู้ถึงพร้อมแล้วด้วยวิชาและจรณะ อาฏานาฏิยสูตรได้แสดงให้ทราบถึงการนอบน้อมในคุณพระพุทธเจ้านำให้เกิดความปลอดภัยจากเหล่าภูตร้ายที่เป็นอันธพาลด้วยประกาศสิทธิ์ของนายตน เมื่อเราหมั่นปฏิบัติตนเป็นผู้นอบน้อมในพระพุทธเจ้า ย่อมทำให้เราไม่เบียดเบียนใคร อันเป็นการนำตนให้พ้นจากอิทธิพลของอันธพาล ยังความปลอดภัยให้เกิดขึ้นแก่ตน ด้วยเหตุนี้จึงกล่าว ว่านอบน้อมพุทธย่อมชนะมาร จากนิตยสารธรรมลีลาฉบับที่ 189 กันยายน 2559 โดยพระครูพิสารสารนาถ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม กรุงเทพมหานคร